โอ้ ทีมงานโท1เราใกล้ความจริงแล้วครับ จะเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่งานของแมคโครฮะ มาดูชมมาชมกันหน่อย เช้าก็ ตั้งแต่เมื่อคืนนะฝนกระหน่ำฮะ <laughs> ทางก็เลอะเทอะ ตามที่เห็นฮะ นี่ก็เราซื้อของมาฝากนะ ทีมอาจารย์นักขุดนะอยู่กันสองคนฮะ อาจารย์สนแล้วก็อาจารย์ชู ทางเจ้ายักษ์เขียวแล้วก็เจ้าวันทายนะ ทำงานควบคู่ฮะอยู่บนอยู่ล่าง ตัวใหญ่อยู่ล่างฮะเก็บงานด้านล่าง อาจารย์สนก็ขับเจ้าวันทายตัวเล็กฮะ เก็บงานอยู่ด้านบน โดยรวมฮะจะเสร็จแล้ว เมื่อคืนก็ จานชูนะก็เล่นโคลนกันนะฮะเมื่อตอนเย็นค่ำๆหน่อย ก็เก็บงานบริเวณนี้จนเรียบร้อยฮะ โอ้ อีกไม่นานเกินอึดใจฮะ อันนี้น่าจะเหลือแต่ดึง slope นะ แล้วก็เก็บ มูลดินข้างในอีกนิดหน่อย ฝั่งด้านโน้นก็ดึง slope เรียบร้อยแล้วฮะ ทีมงานรถดำก็จอดหมดนะครับ เพราะว่าน่าจะหมดหน้าที่แล้วล่ะ ตอนนี้ก็หน้าที่เต็มๆก็เป็นของ รถขุดรถแมคโครนะฮะจารย์ชู กับจารย์สน ต้อง ช่วยกันดูแลกันแล้วตอนนี้ เป็นหน้าที่ของแมคโครอย่างเดียวฮะตอนนี้ โอ้จารย์สน ดูนางโป้บ่ ไหน
ลง TikTok
อ๋อ ได้ยินแต่เสียงซิดอาซิดอาเนาะอ่ะ กินอะไร
ผมครับ
กินอันนี้นะวุ้นมะพร้าว
เดี๋ยวนะ ดู
นี่แกเอาแกไม่กินเอ็มร้อยเนาะ ว่าจะซื้อมาให้แกแล้วแต่แกไม่กิน แต่เอาเอ็มร้อยไหมไม่เอา โอ้โห ทำงานวนไปครับ ขับไมโครทั้งวันนี่เหงาไหม อับโซ่อะ ไม่เหงาอ่ะ ผมนึกว่าเหงาเลย เก็บงานอย่างนี้กับตักดินใส่รถหกล้อน่ะไหน รู้สึกดีกว่า แต่รู้สึกแบบต่างกันไหมตักดินใส่หกล้อกับเก็บงานเนี่ยดึง slope ดึงอะไรเนี่ยเก็บงานรายละเอียดปลีกย่อยอย่างเงี้ย
แต่ว่า ทำอย่างนี้มันสบายกว่า
นี่สบายกว่าใช่ไหม ไม่ต้องรีบนะ มันไม่กดดันเนาะ
ทำงานนี้ต้องใจเย็น
ไปเรื่อยๆเนาะ จารย์สนคิดว่ากี่วันเสร็จเนี่ย
3 วัน
3 วัน น่าจะเรียบร้อยเลย
เฉพาะสระนะ เหลือใส่ท่อเลยนะ
อ๋อเหลือใส่ท่อด้วย ภายใน3 วันน่าจะเก็บกระเป๋าใส่เสื้อผ้า เก็บเสื้อผ้าใส่ลังเรียบร้อยเลย ปิดหีบเลยครับปิดจ็อบเลยฮะ
3 วัน 3 วันน่าจะ ทำโลฝั่งนู้นอัด กับตีกูก็วันหนึ่ง
ไอ้ฝั่งนู้นเขาไม่ต้องทำบอก อ๋อต้องเอาดินแห้งมาใส่ เพราะว่าดินโคลนนี้ใส่ไปมันก็สไลด์ลงเนาะ
เดี๋ยว ดูตานี่มันมา
อ๋อ
นี่ดินใหม่ทั้งหมด
โอ้จานชูนี่ก็ใช้เดียวนะฮะข้างล่าง ก็มีจานสนนะคอยเก็บงานด้านบนฮะ ของหวานนั่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะหายเย็นไม่อร่อย น้ำมะพร้าว
กินไปแล้ว
ได้ ไม่ขึ้นหรอกได้ มะพร้าวพี่น้อง มะพร้าวอะ น่าจะยังไม่เสียนะ เดินจอตู้ ให้เดินลงไป ทำเป็นสไลเดอร์จ้ะนะ โอ้ ไอ้ข้าเธอก็คันคันคันแต่
รถมาเดิมผมเย ก็ตรงเรา ดู
โอ้อันติเมตครับพี่น้องจารย์ชูขึ้นมาพักผ่อน
บอกเธอ อันนี้ซื้อกับหวาน เธอเอาไปจะร้าน เนาะไปไหน
ตอนนี้ก็เหลือแต่งานของแมคโคร6
เราไปจะร้าน
ล้อก็ล้างจอดได้แล้วมั้งเนาะ
ยัง
อ้าว ทำไมอ่ะ เหลืออะไรอีก
นู่นเดือดตรงนั้น
ตรงทางนะ อ๋อน่าจะรถแต่บริษัทก็พอละมั้ง รถบริษัทก็เยอะแล้วนะตั้ง 4-5 คัน
รถบริษัทมีที่ไหน
นี่รถทีมงานเนาะ
อ๋อ
จารย์สนมาว่าตอนนั้นวันหนึ่ง
วันหนึ่งเลยนะ
ต้องดึงไอ้ดินที่มันสุดนั่นล่ะ
ต้องเปิด ให้
อ๋อเปิด
น้ำมันออกอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็เรายัดดินแห้งเข้าไปขุดลึกๆยัดเลย
โอ้
มันจะอยู่
อายุได้พูดตัวอย่างเกินเนี่ย
มันจะเปียกหมดเลยนะ ใช่ไหม
ได้นี่ก็พอได้น้อย
ต้องไปสต็อกไว้นู่นแหละดิ
พอละมั้ง
เพราะว่ากวาดน้ำมาทางนี้หมดปั๊บ ไม่ใช่ว่าจะสไลด์ลงบึ้มบึ้ม <laughs> งานเข้า วันหนึ่งวันนี้วันหนึ่ง วันนั้นวันหนึ่ง3 วันไป
ฝนตกเลยเนาะทำยาก
ฝนตกก็เพิ่มไปอีก เมื่อเช้าก็เล่นทั้งฝนเลย ทั้งสองคนเลย เยอะ
โอเคบอกว่าทำได้บ่อ่ะ เคยเลื้อนี่พี่ ทำทั้งคน
โอเคก็เอารถมาเติมน้ำมันให้เรียบร้อย พอดีแหละ4 วันพอดีแหละเก็บตกข้างในด้วย อันนี้เองต้องเอารถไถมาปาดเองมั้ยนี่ หรือแค่นี้
แค่นี้นะครับ มันแน่นแล้ว
ไป4 วันฮะ เก็บงานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆน่าจะได้หยุดพักกัน นิดหนึ่งนะ
พูดถึงไปนะ เจอฝนทุกวันนะงานเนี้ย
นู่นไง
ทำแล้วก็เจอฝนทำแล้วก็เจอฝน
งานนี้ไม่ได้ยากนะเนาะแต่มันยากตรงที่ฝนตกนี่แหละ มันเลยใช้เวลาบานปลายไปเรื่อยๆ มันคนละเรื่องกับบาร์เนะนะ
บ้านนี้ทำง่าย แต่มันจะยากตรงสโลป
ไปสำหรับคลิปนี้ ทีมงาน สองอาจารย์นักขับ
พอเสร็จไปสวยเดี๋ยว
สวยเป็นรูปร่างสระก็สวยแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ เย้ โอ้โหหนูลงส่วนตัวจะนับเนาะ